รอสวนเหรอ นี่ไงรอสวนเหรอคอน XZ เลยอย่ายืนเหม่อเข้าใจเปล่านี่เอานี่ก่อนเลยไอโมจิตื่น ไอโมจิตื่น คอน ไม่เคนก็ไม่รอดมีเคนก็ไม่รอด ไม่ต้องหนีครับเรียบร้อย 7M ตาย
สายฟ้ามันถาม ไอ้แชมป์อ่ะ
นี่ไงตายเรียบร้อยเจอสเต็ป Shisui ไปไม่ทันได้ skill เผาด้วย
โอ้ อยากได้ผลเสือดาวทำยังไงดี Robux ก็หมดอีก โอ้แม่ง
อ้าววันได้นายกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่หรือไม่เราขอแนะนำร้าน Maru Shop มีบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียง170 บาทนอกจากนี้ยังมีพรีเมียมเติมได้อีก 10% นะเหมาฟาร์มเวลตั้งแต่เวล1ถึง 2,400 ได้โปรโมชั่นแถม3หมัด V2 และดาบสุ่มมีบริการรับทำหมัด V2 ทุกหมัดราคาถูกด้วยและมีจำหน่ายไก่ตาเริ่มต้นที่99 บาทนะครับผมหลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักดาบ Shisui นะครับดาบที่แบบว่าไว้วัดฝีมือวัด test clan วัด PVP 1v1 กับพวก 30M คนไทยที่เขาเล่นกันเนาะนะครับนะแต่ว่าในวันนี้เนี่ยดา Shisui ไม่ใช่ต้อง Shisui อย่างเดียว Shisui นั่นแหละนะครับนะดาร์กไม่เกี่ยวดาร์กแค่ส่วนประกอบเฉยๆนะครับนะ Shisui เนี่ยได้ทำการ rework ใหม่เช่นกันนะครับนะแล้วผมว่านะมันอาจจะไวกว่าเดิมด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะ นี่นะครับนะให้ทุกคน พิมพ์คอมเมนต์บอกใต้ล่างนะพิจารณาได้เลยครับว่ามันเร็วขึ้นหรือเปล่านะครับแต่ส่วนตัวผมว่ามันเร็วขึ้นนะครับนะผมว่ามันเร็วขึ้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ skill Z เนี่ยมันเร็วอยู่แล้วนะครับแต่ดู skill X ก่อน skill X เนี่ยน่าจะเร็วขึ้นนะผมว่านะครับโดยความรู้สึกส่วนตัวนะผมว่ามันเร็วทั้งคู่เลยครับ XZ น่าจะเร็วกว่าเดิมนะนิดนึงมั้งผมว่านิดนึงนะครับนะเดี๋ยวนี้เราจะมาเล่นดูกันว่า Shisui เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันยังเล่น PVP ล่าค่าหัวได้โอเคอยู่หรือเปล่านะครับนะดาบลูกรักเก่าผมเลยก็ว่าได้นะครับนะใช้มันมาตั้งแต่อัปเดต 13 อัปเดต 14นะครับแล้วเล่นคู่โหนดดำมานานตั้งแต่อัปเดต 14อ่ะจนตอนนี้อัปเดต 20 แล้วอ่ะคิดเอานะครับนะก็มันผมไม่ค่อยได้จับ Shisui แล้วนะช่วงนี้เพราะว่าสองดาบหรือว่าทูชิตะอะไรพวกนั้นมันดีกว่านะครับเวลาเจอของโกงนะครับเวลาเจอของโกงเวลาเราเล่น Shisui เนี่ยมันต้องใช้เชิงและใช้ skill play สูงนะครับนะถึงจะสู้พวกไอ้ผลเสือผลโมจิอะไรได้เนาะนะครับนะมันแบบว่าไม่ต้องแบบ ไอ้แบบยังไม่มันไม่เหมือน2ดาบกับทูชิตะของดาบทูชิตะคือมันโกงอยู่แล้วไงมันก็แบบสู้ได้ดีกว่าอยู่แล้วนะมันแป๊บเดียวเนาะแต่ว่า Shisui เนี่ยมันต้องยื้อเชิงต้องแบบเล่นเชิงแบบ skill play เลยครับถึงจะชนะนะประมาณนี้นะแต่ว่าผมเนี่ยเพิ่งกลับมาจับไอ Shisui นะครับนะถ้าเกิดผม XZ ช้าหรือว่า step ไม่เหมือนเก่าเหมือนตอนที่ผมเคยลงไฮไลท์ช่วงไอ Shisui ที่ผม XZ เร็วไปมันช่วง peak ๆของผมอ่ะนะครับถ้าเกิดมันไม่เหมือนช่วง peak ผมก็ขอโทษด้วยเพราะผมไม่ได้เล่นนานแล้ว Shisui ไม่ได้จับเลยดีกว่านะครับก็คือต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้จับ Blox Fruits เลยนะครับแล้วตั้งไอจับแค่ตอนอัดคลิปเว้ยก็คืออัดคลิปเนี่ยผมจะจับ Blox Fruits นะครับแล้วจะมาเข้ามาเล่น Blox Fruits นะแต่ถ้าเกิดผมไม่อัดคลิปเนี่ยผมไม่เล่นเกมอื่นนะครับนะคือแบบ ผมแบบอยากตรงกับไอเลโก้นี่มากแล้วนะครับนะก็คือที่ผมทำคลิปเนี่ยผมแบบ ลงคลิปให้น้องๆได้ดูความสนุกนะครับนะคือผมพยายามเนี่ยใส่ inner นะครับนะแบบว่าแบบเวลาแบบมันอาจจะมีคำหยาบนิดนึงก็ต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดผมล่วงเลยอะไรเกินไปนะแต่ว่าถ้าเกิดผมปิดคลิปเปิดคลิปผมก็คุยกับคนดู ปกตินะครับนะผมก็ไม่ได้ด่าอะไรนะครับผมนะก็คือมีคนบอกมานะครับว่าชิโร่ที่พูดคำหยาบเนี่ย ชิโร่ที่พูดจาดีๆเนี่ยหายไปไหนแล้วนะครับนะก็ยังอยู่นะครับนะก็คือเอาง่ายๆผมเปิดคลิปเนี่ยผมก็ยังพูดคุยกับน้องๆ FC ได้ปกตินะครับนะแต่เพียงแค่ล่าค่าหัวเนี่ยผมพยายามใส่ inner ใส่อารมณ์เข้าไปให้มันสนุกให้มันตลกนะครับผมถ้าเกิดไม่ตลกผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับนะเพราะว่า คือถ้าเกิดผมแบบเมื่อก่อน character ผมจะนิ่งๆเงียบๆใช่ป่ะนะครับถ้าเกิดผมนิ่งๆเงียบๆทุกคนคิดว่าทุกคนจะดูผมต่อป่ะล่ะนะครับนะทุกคนก็แบบคงอาจจะเบื่ออาจจะปิดคลิปไปนะครับแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยผมอาจจะแบบว่าเพิ่มการพูดแล้วก็ใส่การพากย์หรือว่าเล่นมุกฮาๆให้มันตลกนะครับนะถ้าเกิดผมแบบนิ่งๆเงียบๆเมื่อก่อนผมว่าอาจจะไม่มีวันนี้ก็ได้นะครับนะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมนิ่งและเงียบจริงนะคือมันคนดูอาจจะเบื่อผมแบบไอ้เมื่อก่อนก็ได้นะครับผมก็เลยใส่มันเข้ามาแล้วก็ขอให้เข้าใจกันครับนะประมาณนี้นะครับผมก็จะเล่นกับหมัดก๊อตเหมือนเดิมนะวันนี้ผมเก็บดับไอ้หมัดใหม่ไว้ก่อนนะก็เดี๋ยวไว้เล่นกับหมัดก๊อตดูว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะแต่ผมว่าโอเคแหละนะครับนะ Shisui นะลูกรักเก่าผมนะโอเคไปก่อนรับชมหรือว่าไปดูผมราคาหัวอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับนะมาเราไปลุยกันเอ้ยเจอไอ้นี่ว่ะผลประตูหมัดใหม่ว่ะมารู้เปล่าออกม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 าเร็วออกมาเร็วออกมาเร็วเอ้ยเปิด PVP ได้ป่ะเนี่ยเอ้ยเอ้าเข้าประตูละผมว่ามันต้องเข้ามาเปิดนั่นไงมาละมาวัดเชิงกับอุ้ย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 เอาว่ะ เอ้ยปึ๊บหลบ ขอลองเชิงกับหมัดใหม่หน่อยสิ เอ้ยผมลืมปิดเพลงในเกม อุ้ยโอ้โหเอ็กคอเอ็กไซไม่ติดทุกคนคอเอ็กไซไม่ติดเดี๋ยวอะไรเนี่ยเมื่อกี้กูค้างเฉย ค้างเฉย โอ้ย แม่งเมื่อกี้ผมค้างครับทุกคน งงเลย ไอ้นี่สเต็ปล้อสวนนะครับเดี๋ยว เฮ้ยไม่โดนเลยว่ะ เคนค้างป่ะวะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ากูโดนไปแล้วจังหวะนี้ ดักไว้ ยอมโดนไป skill เดียวนะ skill นี้เคนแตกนะครับ อุ้ยเฮ้ยเข้าประตูดักแล้วยังไงต่อครับ หาไม่เจอว่ะ skill นี้เอฟเฟกต์อลังการยังมองไม่เห็น แสงมันเยอะอะไรอ่ะ V4 อะไรวะ อะไรไม่ได้ V4 ครับไม่ได้เปิดด้วย อะไรอ่ะ พิมพ์อะไรวะผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันรอสวนกูแน่นอนรอสวนเหรอ นี่ไงรอสวนเหรอคอน XZ เลยอย่ายืนเหม่อเข้าใจเปล่า ไอ้7M เปิด PVP ว่ะ 7M มันจะไปไล่ตีผู้เล่นใหม่ไม่ใช่ผู้เล่นใหม่ดิไอ้คนเวลตันนะครับตรงนี้แต่ว่ามาเลย 7M มานี่มาสู้เรามาสู้เรา มานี่ครับ นี่ไงกู XZ ด้วย skill เผาไม่สนครับ skill เผาไม่สน XZ ไป Skill เผามันหมดแล้ว skill เผามันหมดแล้วหันกลับมาดูดเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาเปิดบ้างนี่ไงเปิดบ้างแล้วหันกลับมา เอ้ย เอ้ยผลแสงใครวะ เอ้ย หลออุ้ยหลอไม่เตี้ยเลยว่ะ มันเปิดเกตแล้วแต่ว่าใครไม่รู้เนี่ยข้างล่างเนี่ยข้างล่างใครไม่รู้ข้างล่างใครไม่รู้แล้วกู อะไรของกูเนี่ยโอ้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 ยไม่ไหวละมาไม่ไหวละเกตตามครับไม่ไหวละมันมีมารีนเยอะนี่หว่าโอ้โหมารีนมันเยอะจังวะ ผมไม่ได้ให้มันมายุ่งนะเนี่ย โอ้ยโอ้โหเอ็กซ์ไม่ได้โดนขัดก่อน มาเลยวะ ผมแม็กมาแรงนะครับโดนจังๆไม่ได้เลย อุ้ยมันหนืดมันหนืดแท้ โดนอะไรกูโดนอะไรหนืดวะเนี่ยโดนเผาปลาหนืด นี่ไงกูดูดโล่ สลายโล่เฮ้ย เอ้ยมาลินมันเยอะอะเฮ้ยไอ้ 7M หายไปไหนอะผมหาไม่เจอ กูเอาไอ้นี่ก่อนเลยแม่ง หายไปไหนวะผมหาไม่เจอจริงๆเนี่ย นี่เอาไอ้นี่ก่อนเลยไอโมจิตื่น ไอโมจิตื่น ขอ ไม่เคนก็ไม่รอดมีเคนก็ไม่รอดอะไรนะ3 v 1อะไรหลอนเปล่าไม่เกี่ยวเฮ้ย นี่ไงมันเป็นอย่างนี้ไงนะดูดเลย นี่ไงเป็นอย่างนี้เหรอหลอนเหรอหลอนหลอน รอบนี้ไม่เกี่ยวครับตอนนี้ไม่เกี่ยวละกู1-1ละมา อะไรครับอะไรอะไร โอ้ย โอ้โหกูโดน skill ออนิวอีก แม่งดีจริงๆเลยแต่อะไรวะเนี่ยแต่ละตัวไม่รู้ว่าผมไปใส่ไอ้ 7M ละไอ้ 7M มันไปไล่ฆ่าคนอื่นอ่ะมานี่มานี่มานี่กูต่อสู้อยู่นี่กูต่อสู้อยู่นี่ กูต่อสู้อยู่นี่ไปไหน โอ้ยโซยตัวไม่ติดนึกว่าติดนะเมื่อกี้มีเอฟเฟกต์แสงเดี๋ยวให้มันฆ่าผลแสงก่อนเพื่อความสบายใจ เอ้ยแชมป์เดี๋ยวพี่เองโอ้ยไอ้ 7M ไอ้ 7M มึงเสือกนี้เสือกมาตามเนาะไอ้ห่าโอ้โหเกตอีก ไอ้ห่าที่อย่างนี้เสือกมาเนาะ แม่งที่กูไล่เมื่อกี้ไม่มา ไอ้ 7M แม่งกวนส้นตีนนะกวนส้นตีนนี่ไงกู skill สดแม่นแม่นนี่ไงแล้วหันโดนด้วย นี่ไงกูโซลิดตัวโซลิดตัวดูด ไม่ยอมใน XZ ไปว่ะ ไม่ได้เล่นนานครับเฮ้ยอะไรนี่อะไรเนี่ยไอ้ไซบอกเฮ้ยอะไรวะเนี่ย กี่คู่กี่คู่วะ เดือดมันเดือดจังอะนึกถึงเมื่อก่อนเลย โอ้ยโดน คอเอ็กแซคอเอ็กแซ มาเกตละ โอเกตละไม่ต้องหนี ไม่ต้องหนี <laughs> ไม่ต้องหนีเอ้ยอะไรอะไร ไม่ต้องหนีครับเรียบร้อย 7M ตายทีมึงแม่ง เฮ้ย ฮะมันเล่นอะไรมาเอ้ยมันจะเอาที่ต่อว่ะ
ผมเล่นสายฟ้า สายฟ้ามันถาม ไอแชมป์อ่ะ
นี่ไงตายเรียบร้อยเจอ step Shisui ไปไม่ทันได้ skill เผาด้วย <laughs> ตายคาล่างเลยไอ้ skill Shisui นี่ combo น่ากลัวเหมือนเดิมนะอย่าให้ได้ combo อ่ะนะครับแล้วส่วนใหญ่แล้วคนที่มาเล่น Blox Fruits ใหม่จะไม่ค่อยคุ้นชินกับไอ้ step Dark Shisui นะครับ คือถ้าเผื่อไปเคนแก้ไม่เป็นเนี่ยผมบอกเลยไอ้ combo Shisui เนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับ เปิดเคนหลบไงแล้วเปิดเคนหลบจริงนี่ไงใส่ไปเลยครับใส่ไปเลยเอ้ย God Human เหมือนกันนี่หว่า อย่างนี้เขาคุยกันรู้เรื่องหน่อย อุ้ยหันกลับมาล็อกต่อไม่ได้นะครับ โอ้ยโดนขัดโดนขัด อะไรอะดาบแล้วอ๋อไอ้ Dragon Trident นี่หว่า
ผมไม่ได้ใส่แว่น
อุ้ยจะหันสวนแต่มัน skill ขัดไปก่อนเอา skill มันขัดไปก่อนอุ้ย skill สดมาอย่างงี้อุ้ย ดีนะผมปิดเคนทันไง นี่ไง combo ลา Shisui อุ้ยอุ้ยอุ้ยเคนแตกอุ้ยอุ้ยดีนะมี skill เผาเอ้าเกตมาเกตตามครับจะเข้ามานะครับ โอ้ย บูซี่ไหมโอ้โหบูซี่ไม่โดน นี่ไงแต่ยัด แล้วกูยัดจริง ยัดจริง มึงให้กูเหอะมึงให้กูเหอะเรียบร้อยเออแม่งยื้ออยู่นั่นแหละ FBI Cyber โอ้โหชื่อแล้วนะครับ นี่ไงโอ้ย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  skill เผาเลยเหรอ skill เผาเลยเหรอเจ้าอะฮะ skill เผาเลยเหรอ นี่ไงสวนจริง โอ้ยเอาว่ะไอ้เจ้านี่มันจะเล่นเร็วครับเจ้าแก๊ส แก๊ส อุ้ยเอ็กซ์ไม่โดน นี่ไงเอาไปก่อนทีนึง หรืออยากดูสองต่อว่าหยอกหยอกไม่ผมรู้ไม่ผมรู้ <laughs> นี่ไง Dimension เอ้ยเอาไป นี่เอาปลาไปอีก อุ้ยโดนว่ะแต่ว่าไอ้นี่ไม่ติดเอ้ย ปาดบูซี่ไป โอ้ยปาดบูซี่ไปเฮ้ เอาว่ะทำไมมัน <laughs> ปิดไม่ได้ว่ะผม เรียบร้อย โอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้า Dark Shisui ในปัจจุบันนะครับนะดาบ Shisui rework ใหม่นั่นแหละนะครับนะเล่นกับผู้ผล Dark เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนนะครับให้เปลี่ยนคือเป็น God Human นะครับแล้วบอก God Human มันก็ไม่ได้เปลี่ยนดีมันก็อยู่มานานแล้วถูกป่ะนะครับนะไม่ได้เล่นกับไอ้หมัดใหม่นะครับนะโอเคก็วันนี้สำหรับวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะครับนะสำหรับเจ้า Shisui ครับใครคิดว่ามัน XZ หรือว่า skill ไวขึ้นก็คอมเมนต์มาบอกด้านล่างได้ด้วยนะครับนะโอเคคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มานะครับนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องผมด้วยครับขอบคุณมากๆนะครับให้รับชมจนจบนะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะบ๊ายบายครับ